ไม่เคยรักกันเลยเหรอ
ถ้าเฉินถามมาได้ยังไงอ่ะ ต่อให้เคยมันก็แค่เคยปะ
ถึงบอกว่าฉันไม่รู้ไม่รู้จริง
อ่ะแล้วสรุปมาริตอบคำถามมาเฉินไปหลายรอบแล้วเมื่อไหร่เฉินจะตอบมาริอะ
ๆสรุปคำถามยังไม่ตอบเลย
ตอบไปแล้ว
ตอบว่า
ก็ตอบว่าไม่ไง ตอนเนี้ย
ถามว่าไม่เคยเลยเหรอ ไม่เคยรักกันเลยเหรอ
เคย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 รักเคยรัก
มากไหม
มาก
<laughs>
แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตอนนี้
มากขนาดไหน
ไม่รู้ จะไปรู้ได้ไง
ก็อยากรู้ก็บอกหน่อยไม่ได้เลยไง
อันนี้ไม่รู้ มากขนาดไหนตอนถึงตอนนี้มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรแล้ว
ก็ถึงบอกว่าอยากรู้ไงว่ามันมากขนาดไหน
คือคนเรามันสามารถนิยามได้เหรอว่าความรักมันให้กันมากได้ขนาดไหนอ่ะ ก็มารีก็ไม่คิดจะมีใครอ่ะ ต่อให้อาเฉินทิ้งมารีไปคบกับกี่คนอ่ะมารีก็ไม่ได้คิดจะมีใครอ่ะ แค่นั้นแหละแต่ตอนเนี้ยไม่ละ
เฮียชื่นใจเว้ย นี่เฉินไม่เคยรู้อะไรเลยเนี่ย
อะไรนะ
นี่เฉินไม่เคยรู้อะไรเลยเหรอ
อาเฉินไม่เคยสนใจมาลิเลยไม่แต่คือมาลิก็ไม่ได้อะไรคือตอนเนี้ยเราจบกันแล้วคืออาเฉินอะเหมาะกับการที่ไม่ต้องมีมาลิในชีวิตอาเฉินก็มีความสุขกับชีวิตดีมีความสุขกับ ชีวิตที่ตัวเองเลือกอยู่กับแก๊ง ดูแลลูกบ้าง คุยกับสาวมีชีวิตอิสระเนี่ยแหละความสุขของอาเฉินมันก็โอเคแล้วนี่มาลิไม่ได้แบบมานั่งโวยวายหรือต้องการอะไรแล้วมัน ไม่ได้ถึงบอกไงว่าเราแยกย้ายกันเติบโตอะไรของเราไปก็ได้แล้วอะมันไม่จำเป็นต้องมาอะไร เพราะอาเฉินไม่ได้มีความสุขกับชีวิตที่มีมะลิอยู่อยู่แล้วมัน ก็ถึงบอกเราจบกันดีๆก็ได้ปะเป็นเพื่อนกันก็ได้อะ
ทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
ทำได้ดิ
คนเคยคบกันมันกลับเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอก
มันทำได้จริงๆแล้วเนี่ยมะลิจะบอกว่าไอ้คนที่เป็นคนเลิกแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะส่วนใหญ่จะทำได้ด้วยอันนี้เฉินทิ้งมะลิไปไปมีสาวใหม่กี่คนแล้วมาถามคำถามแบบนี้กับมะลิคืออะไรวะย้อนแย้งโคตร
<laughs> ด่ากูชุดใหญ่ด่ากูชุดใหญ่ มันนี่เคยเลือกไหม
มะลิเคยเลือกอะไรได้อะ อาเฉินเลือกให้มะลิทุกอย่างอยู่แล้ว
ได้สิ ได้สิทำไมมันจะไม่ได้อะ มันนี่เลือกได้เสมออะ
แล้วมะลิเลือกอะไรได้ตอนเนี้ย
เลือกก้าวไกลไง
อันนั้นเรื่องอยู่แล้วแต่อย่าเพิ่งนอกเรื่อง อันนี้โปรโมทปะเนี่ย
โอ้ยฉันรู้ว่า โอ้ยเฮ้ยฉันรู้ว่า ไม่ใช่แค่พูดให้ฟังเฉย
ก็คือเรียกมะลิมาทั้งหมดวันนี้ก็คือเป็นหัวคะแนน
<laughs> โอ้ยอย่ารั่วเลยกู
ไม่ใช่ไม่อยากให้เครียดไง
โอ้ย แม่เลยรั่วเลยกู ที่มาทั้งหมดเพราะเป็นหัวคะแนนอะ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่ะแล้วสรุปมารีเลือกอะไรได้
เลือกฉันไง
อาเฉิน
เอาถูกไหมล่ะนะวันแรกมารียังเลือกฉันเองได้เลย
แต่อาเฉินทิ้งมารีนะ แล้วอาเฉินบังคับ ให้มารีไปแต่งงานกับคนอื่นแล้วมาให้มารีเลือกเฉินคืออะไรอ่ะ
ฉันก็แค่แกล้งเล่นก็คิดว่ามารีจะสนุกด้วย
สนุกก็แย่ละ มันไม่มีใครสนุกกับเรื่องที่ตัวเองโดนบังคับแต่งงานไปกับผู้ชายที่ไม่ได้รักหรอกนะอาเฉิน
มารีรักใครอ่ะ
ตอนนี้มารีรักตัวเอง
สัตว์อุตส่าห์เนียนคิดว่าหลุดพูด
แต่เมื่อก่อนมารีก็รักฉันไงถูกปะล่ะ
ทุกคน ก็เมื่อก่อนไงเฉิน
คือฉันก็เคยรักมารีนะ คือทุกครั้งที่ มารีสลบหรืออะไรฉันก็หยิบหมดตัวตลอดอ่ะ
อันนั้นลักขโมย
ไม่เป็นกันเนาะ
ไม่ใช่
เมื่อไหร่ได้ด่ากูจะได้เมื่อไหร่ได้ด่ากูอีกชุดใหญ่จนได้กลัว
เกือบดีแล้วเมื่อกี้
กลัว กลัวได้ด่ากูอีกชุดใหญ่จนได้กลัวจะใส่กูอีกชุดใหญ่
นั่นแหละอาเฉินเหมาะกับ รักขโมยแล้วแหละไม่เหมาะกับรักมะลิหรอก
เรือดำน้ำฉันยังเก็บไว้อยู่เลยนะ
แต่อาเฉินทิ้งดอกไม้มะลินะ
ฉันไม่ได้ทิ้งฉันเอาเก็บใส่ตู้ไปก่อนแล้ว
มะลิไม่เคยให้ดอกไม้ผู้ชายคนไหน
เริ่มหลุดพูดเริ่มหลุดพูดเริ่มหลุดพูดเว้ยเริ่มหลุดพูดเว้ย
อึ้งอึ้งอึ้งเลยอึ้งเลยอึ้งเลย วันนั้นที่ฉันทิ้งฉันแกล้งทิ้งอย่างอื่น
ก็ช่างมันเถอะ นี่เข้าใจผิดเองแหละ
ทุกคนก็มีสิทธิ์เข้าใจผิดกันได้ปะ ฉันจะเข้าใจมารีผิดเลย
อันนั้นคืออาเฉินเอาความคิดตัวเองเป็นหลัก แต่อันนั้นอาเฉินตั้งใจให้มารีเข้าใจว่าอาเฉินทิ้งดอกไม้
เห็นไหมล่ะว่าทุกคนก็มีโอกาสเข้าใจกันผิด
แล้วยังไงต่อตอนเนี้ย
ก็ไม่ยังไงก็อย่างที่บอกว่าแค่ไม่สบายใจเฉยๆแค่นั้นเลย
ก็ทำใจ ก็ทำใจอ่ะ อันนี้ก็ต้องทำใจเหมือนกันอาเฉินก็ต้องทำใจถ้าอาเฉินพูดจริงอ่ะ เห็นปะไม่เห็นมีใครมีความสุขกับเรื่องนี้เลยเอาทำใจไว้แล้วแล้วมาอะไรอย่างนี้อ่ะ
เห็นทำใจไปแล้ว คือแค่มันไม่ได้เตรียมใจเฉยๆ แต่พอเอาเข้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมล่ะ มันไม่มีใครเตรียมใจทันหรอก ถึงแม้ว่าทำใจไปแล้วอะ
แล้วมารีเป็นคนที่โดนอ่ะอาเฉินไม่คิดถึงใจมารีมั้งหรอ
ก็คิด
อาเฉินคิดถ้าสมมติสิ่งที่อาเฉินพูดเป็นเรื่องจริงว่าอาเฉินรู้สึกแย่แล้วมารีรู้สึกแย่กว่าอาเฉินเป็น10 เท่าอ่ะ
ไม่เห็นต้องมาขิงกันเลยอ่ะ
มันไม่ใช่ขิงอย่างนั้น
เข้าใจว่าแบบเกทับอะไรอย่างเงี้ย
อาเฉินสนุกปะเนี่ย
ก็อย่างที่บอกมันใกล้วันแล้ว
วันไหนสรุปมาเลยจะได้จบ
วันนี้อยากให้เป็นวันไหนล่ะ
วันนี้วันที่11แล้วเนี่ย
หรืออยากให้เป็นวันไหนล่ะ
อ๋อ อาเฉินก็ต้องกำหนดให้มารีปะอาเฉินเป็นคนจัดการชีวิตมารีอยู่แล้วนี่บอกว่ามารีเป็นสิ่งของของอาเฉินนี่
ถึงแค่พูดเล่น
พูดเล่นอะไรมันไม่ใช่พูดเล่นมันจริงจังสุด
แกล้งจริงจังเฉย
ๆตอนนี้ก็แกล้งเสียใจด้วยปะ
เรียกว่าไอ้สัตว์
ๆอันนั้นก็แล้วแต่มาริจะคิดแล้วกัน
สรุปวันไหน
เฮ้ยไอเหมียวนั่นใครวะ คอนโดดกใช่กูปะเนี่ย
ถ้าไม่ยกเลิกก็บอกวันมาเลย วันนี้จะได้ทำใจ วันนี้11แล้ว
งั้นปีหน้าวันนี้มารีว่าไง ก็ปีหน้าวันนี้เดือนนี้ไง
เอาไหนบอกใกล้แล้วถ้าปีหน้าก็อีกปีหนึ่งเลยนะ
สำหรับฉันมันถือว่าใกล้แล้ว สำหรับฉันมันเหมือนพรุ่งนี้เลยนะ
แล้วแต่จะอีกปีนึงก็แล้วแต่เฉินอะ
ไม่ขัดเฮียเลยวะ
แต่จริงๆมันนี่ก็อยากแต่งให้มันจบๆไปนะ
รักเขามากเหรอ
บ้าอะไรของเฉินนะไม่ได้พูดไปกี่ทีแล้ว
ถ้าเกิดมารีไม่รักมารีก็คงไม่แต่งปะ
เอ้าอาเฉินบอกจะเอาเล็มคาตีน บอกสิว่าล้อเล่นน่ะมารีจะได้ยกเลิก
อะไรพูดจริง
เนี่ย แล้วให้มารีเลือกอะไรอ่ะ งั้นก็แต่งเลยอะ พรุ่งนี้มะรืนนี้เลย
สรุปว่ารักเขาใช่ไหม
ไม่เคยรักเขา
แต่เคยรักฉัน ถูกไหม
แล้ววนกลับเข้าตัวเองทำไม
ก็ถาม
ก็ตอบไปแล้ว
ว่า
ว่าเคย
เคยอะไร
อาเฉิน
จะเขินทำไมอยู่กันสองคน
มันไม่ได้เขินแต่มันไม่เข้าใจว่าทำอะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เห็นต้องเขินเลยจะเขินเพื่ออยู่กันแค่สองคน เขินเงาตัวเองได้ไง
สรุปแต่งวันไหน สรุปจะแต่งวันไหน
สรุปแล้วคือเขินเงาตัวเองได้ไง
ไม่ได้เขิน
ก็เห็นอยู่ว่าเมื่อกี้เขิน
ทำไมชอบคิดไปเองเนี่ย
เอาแล้วสรุปว่าเคยอะไร
เคยโอเค
แบบไหนเนี่ยเคยโอเค โอ้ย เย้ย
วันนี้ไปได้ยังอ่ะ
อยากรีบกลับไปเจอเขาเหรอ
เปล่า แต่ว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะยืนอยู่ตรงนี้แล้วเพราะว่าสุดท้ายก็เหมือนเดิม
แล้ว ไม่เหมือนเดิมนี่
ไม่เหมือนยังไง
เลยคิดว่าฉันจะทำแบบนั้นจริงๆเหรอ
ก็เฉินทำแล้วอ่ะ
ฉันทำอะไรฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
งั้นเฉินยกเลิกไหมล่ะ
ยกเลิกเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องแต่งงาน
แล้วมันจะดีขึ้นเหรอ
ดีขึ้นดีขึ้นเลย
เรื่องของเรามันจะดีขึ้นจริงๆเหรอ
เรื่องของเรามันไม่เกี่ยวปะ อาเฉิน อาเฉินจบเรื่องของเราไปตั้งแต่ไปคุยกับเหมียวแล้วนะ มันไม่ควรจะมีคำว่าเรื่องของเราเข้ามาเกี่ยวแล้วอะ
อันนี้มันเลยก็คิดไปเอง
ฮะ คิดไปเองเรื่องเหมียวหรือคิดไปเองเรื่องของเราจบ
คิดเองเรื่องเหมียว
ก็คือจะสรุปก็จะบอกเหมือนเดิมว่าไม่ได้อะไรกับเหมียวแต่วันนั้น ไปขายยาด้วยกันถ่ายรูปลงโซเชียลยับเลยนะ ตั้งใจปะน่ะถามจริง
เหมียวถูกจ้างมา
อันนี้คือจะเอาคืน
เวรสัตว์
ไม่คืออาเฉิน ต้องเข้าใจก่อนนะว่าที่มารีจ้างไม่ได้จะเพื่อแกล้งอาเฉินมารีแค่อยากรู้ว่าอาเฉินยังอะไรกับมารีอยู่หรือเปล่า แบบจริงๆ
หมายถึงจ้างอะไรเหรอ
เออช่างมันเถอะถ้างั้นอะ เอาเป็นว่ามารีไปละ ไปดีกว่าอาเฉินไปเรา กำหนดวันได้ก็ส่งข้อความมาบอกแล้วกัน
ไม่แล้วมะลิหมายถึงจ้างอะไรเหรอ
ก็อาเฉินบอกว่าจ้างเหมียว
แล้ว
มารีหมายถึงจ้างนั่นแหละ
หมายถึงเรื่องฉันจ้างเหมียวอะนะ
อืม
มะลิเป็นอะไรเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลยวันเนี้ย
แล้วมารีก็ได้ยินเหมียวพูดว่าอาเฉินคุยกับเหมียวจากปากเหมียวเองด้วย
อันนั้นให้โบนัสค่าพูด
แล้วทำเพื่ออะไร สมมติว่ามารีเชื่อแล้วกัน แล้วจ้างเหมียวมาเพื่อ
มันตอบได้ด้วยเหรอ
ตอบได้
เพื่อไทย
สรุปจะกาพรรคไหน
กูอะไรโดนบริจาคจนได้
สรุปจ้างมารีมาโปรโมทพรรคการเมือง
ไม่ใช่ อย่าคิดอย่างนั้นดิ คือฉันโดนในบางเทนมันบังคับ
บังคับให้ทำอะไร
มันบอกว่า ถ้าไม่ทำมันจะเอาชีวิตลูกเรา โยนไปเหี้ยๆแล้วกัน
บังเนี่ยนะ
โยนให้เหี้ยสุกรลงกันละโยน
บังที่แบบกลัวนิแพทขนาดนั้นจะมาเอาชีวิตลูกเรา
ใช่มันแค้นเรื่องเก่าๆนะ ที่ฉันชอบด่ามัน เฉินขอมาหลายทีแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ยอม
อาเฉินเลิกโยนให้คนอื่นได้ละ
พอเฉินพูดมาลิก็ไม่เชื่อ
งั้นเรียกบังมาคุย
มันไม่อยู่
งั้นเรียกเหมียวมาคุย
มาลิก็เรียกสิ เขาไม่ได้ติดต่อเฉินมานานแล้ว <coughs> ไอ้เหี้ยเจ็บคอ
อันเนี้ยถ้าสมมติ เหมียวมาแล้วพูดแบบเดียวกับเฉินมารีเชื่อเลยเอาปะล่ะ
ก็ถึงบอกว่ามาลิก็ลองเรียกสิ ไอสัตว์อยู่ปะเนี่ย ร้อยวันพันปีไม่อยู่ไม่ใช่วันนี้อยู่ในหน้าเฮียบันไลไส้กูเลยนะ
เดี๋ยวพอมารีติดต่อไปใช่ปะ เขาก็จะส่งข้อความหาเฉิน คือมารีเข็ดกับเขาแล้วอะมารีพูดตรง
คือเฉินถูกขู่เอาชีวิตไงมาลิต้องเข้าใจด้วยดิ เฉินเลือกได้ที่ไหนอะ จริงๆแล้วไอ้บางมันคือเบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมดเลย
ๆอาเฉินมารีเป็นเด็กบ้านบังอาเฉินจะมาพูดถึงบังแบบนี้ไม่ได้มารีไม่เชื่อ
เห็นไหมล่ะ มาลิก็อีกคนที่เป็นหุ่นเชิด
ไม่ใช่หุ่นเชิด ก็เห็นอยู่ว่าบังเป็นคนน่ารักมุ้งมิ้งจะตาย
นั่นแหละคือภายนอกที่มันทำให้ทุกคนเห็น ไอ้พวกที่อยู่บ้านมันให้ตังค์ทั้งนั้นแหละ
มารีไม่เห็นเคยได้เลย
แสดงว่าเงินมันไปไม่ถึงไง พวกหัวเขตมันตัดไปก่อน
ยังไม่ตรงกับเลือกตั้ง
มันทรมานชีวิตฉันมากนะ
อาเฉินไปเรื่อยอะเอาจริง
เนี่ยพอพูดไปแล้วพูดแล้วก็ไม่เชื่อแล้วให้พูดทำไม
ก็ดูพูดออกมาดิมันใช่ที่ไหนอะเอาดีๆอาเฉินไม่เล่นแล้ว
<laughs>
นี่คือแบบ เนี่ยอะถ้าโกหกมารีแล้วสบายใจอะจะพูดแค่ไหนก็ได้แต่คือพอยังอะมารีจะไปละเสียเวลาเนี่ย
งั้นมารีเอารถกลับไปเลยก็ได้เดี๋ยวเฉินนั่งแถวนี้แหละ อย่าบอกนะว่าขับรถไปอ่ะ นี่กูวัดใจเลยนะ กูเดินกลับอ้วกเลยนะ
จะไปไหนเดี๋ยวไปส่ง
ไม่เป็นไรขออยู่นี่แหละ อยากนั่งฟังเสียงคลื่นที่มันซัดให้มัน ให้บอกชีวิตเราว่าเออสู้
นี่ขับได้เหรอคันเนี้ยเดี๋ยวก็โดนไอ้นี่หรอก
ขับได้ แค่สบายเห็นก็โดนปรับเอง
10 ล้านป่ะ